หายตื่นเต้นแต่ว่าจะแกะไว้ดูอ่ะ moment หรือ reaction ตอนเห็นรูปรับปริญญาตัวเองเฮ้ยสั่งเป็นหลายมันจะมันจะได้หลายรูปไม่ใช่หรอ เขาจะจับภาพเราใน แบบไหน Janenieju การ์เดนซิ่ง
Action.
สวัสดีค่ะ มาและระหว่างที่เรารอมานมนานมาสามเดือนนะคะ กับภาพถ่ายตอนรับปริญญานะคะ ถามว่าตื่นเต้นไหมหรอ ตื่นเต้นจนหายตื่นเต้นแต่ว่าจะแกะไว้ดูอ่ะ moment หรือ reaction ตอนเห็นรูปรับปริญญาตัวเองเฮ้ยสั่งเป็นหลายมันจะมันจะได้หลายรูปไม่ใช่หรอ แบบเขาจะจับภาพเราใน แบบไหน แค่ได้
นี่
นี่อะไร เดี๋ยวก่อน อ้วนจังอะ ทำไมเขาไม่ยืดตัวให้หน่อยอะ <laughs> เล่น <laughs> เออ เออเราแบบว่า ผอมแบบเสริงอะ
ไหนดูดิ
ความมั่นไปไหนอะ เอาละเอาละยังไงอะ ติมาเป็นยาเกิด นี่นี่นี่
เออ
ถามว่ารับปริญญาแล้วยังไงต่อ ก็ว่างงานนะคะช่วงนี้ว่างงาน เป็นไงคิดว่าไง
แล้วมือไปอยู่อะไรตรงนั้นอะ มือมันต้องแนบลำตัวไม่ใช่เหรอ
พร้อมเสิร์ฟ จังหวะตึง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 จังหวะเนี้ยคือได้มาก
ตื่นเต้นแหละดูแล้ว
แล้วก็ตื่นเต้นแล้วเนาะ เออตอนแรกก็ว่าจะไม่ตื่นเต้นก็นานๆไม่เคยรับปริญญาเนาะ นิสัยยังไงเนี่ย ขู่กันเก่ง อ่ะเรียบร้อย ได้แล้วค่ะ ไป ชีวิตจริงอยู่นี่อันเนี้ย การเริ่มต้นชีวิตจริงคือนี่ว่างงาน สภาพ สภาพไม่ค่อยคล่องค่ะช่วงนี้บ๊ายบายค่ะปิดคลิปค่ะ ส่วนอันนี้จะไปให้ใคร ให้พ่อส่งไปให้พ่อ แต่ถ้าเปิดแมสก็น่าจะเก๋เนาะเพราะว่าอุตส่าห์แต่งมงแต่งหน้าทำผมน้ำผม ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปวันนี้เป็นการแกะกล่องรอรูปถ่ายรับปริญญานะคะ ก็ได้จบลงมีเพียงเท่านี้สาระไม่มีหน้าตาดีก็ไม่ <laughs> ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ มีรอยยิ้มนิดๆไม่ไม่มากก็น้อยในการชมคลิปนะคะ บ๊ายบายค่ะ Janenieju สวัสดีค่ะ จะซูมเอาอะไรอ่ะ